สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการปลูกอโวคาโดแบบเมล็ดนะครับ ครับ ก่อนอื่นเตรียมดินก่อนนะครับ ดินนี้ใช้เป็นดินไม่ต้องชื้นมากนะครับ เพราะอาจจะทำให้เมล็ดของเราติดเชื้อ หรือว่าเป็นราได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความชื้นมาก เตรียมดินนะครับ ต้องตักดินให้เต็มถุง แล้วเราก็จะไปเตรียมเมล็ดนะครับ นี่ครับ เมล็ดอโวคาโด อันนี้เป็นสายพันธุ์แฮทนะครับ เม็ดโตมากเลยครับ แล้วเราก็มาแกะเปลือกออกนะครับ นี่ครับ เม็ดสวยเลยครับ เม็ดใหญ่สวย เสร็จแล้วนำมาล้างน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวเป็นเมือกติดเมล็ด เราต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ก่อนนำไปปลูกนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรค นี่ครับลักษณะของเขาสวยงามครับ เม็ดโต สังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือด้านข้างล่างที่เราจะปลูกนะครับ พอเสร็จแล้ว เตรียมเจาะรูนะครับ เราจะเจาะรูของหลุมไม่ลึกมากนะครับ เพราะจะใช้แค่ครึ่งเมล็ดนะครับ ที่จะนำมาปลูก หย่อนลงไปแค่ครึ่งเมล็ดครับผม นี่นะครับ ด้านนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ มีบางคนปลูกไม่เป็นนะครับ เอาทางรากลง ทางรากหงายขึ้นครับ แล้วเอาทางยอดลงข้างล่าง อันนี้ไม่ติดนะครับ แต่แบบนี้ครับถูกครับ สังเกตดูดีๆนะครับ อันไหนข้างบนข้างล่างนะครับ ที่จริงมีอีกวิธีหนึ่งคือการเสียบไม้และแช่น้ำนะครับ เป็นการเพาะแบบแช่น้ำอีกแบบหนึ่ง แต่ผมจะมาลองใช้วิธีนี้ แบบปลูกในดินเลยนะครับ นี่นะครับผมกดดินลงให้สนิท แต่ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เสร็จแล้ว เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ ที่รำไร แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ น้ำไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ พอชุ่ม แล้วก็หมั่นดูแลเขานะครับ จากนั้นเราก็จะรออีกประมาณ1 เดือน เราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอโวคาโดพันธุ์แฮทจะงอกหรือไม่งอกนะครับ รอติดตามกันนะครับ